ทำเอง เราเราสามารถใช่เรารอตรงนี้ดีกว่า อ่าไลฟ์เองใช่ไหม วันนี้หนูมารับทุกคนที่สนามบินนะคะ เออ เออ มาทำบ้าง เอาบ้างดิ มาดิ ใครมั่งเนี่ย เอาดิ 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 มาดิ มาดิ แอดมินท่านหนึ่ง
เก้าประวัติศาสตร์
อุ๊ยทำไมสวยจัง
ก็แล้วแต่
<laughs> สวยแปลกๆอ่ะ เราแบบว่า เต็มเมมเต็มแน่ แน่นอน
น้องไม่หมุนมา
หิวข้าวอ่ะ
เอาหนมไป
ไม่เอา กินขนมไม่เหมือนข้าว เดี๋ยวค่อยกิน แอดมินชื่ออะไร เออ
แอดมินชื่อสแน็ค
แอดบ้านนี้ชื่ออะไรแอด ชื่อชื่อแอดหมูหยองค่ะ แอดหมูหยองนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอรับน้องเกดแต่น้องไม่ได้ออกประตูนี้ น้องมาจากนู่น โอ้ยมัน เมมมันกี่จิกกันมาเนี่ย แอดมีหวานใจแอดโสดครับแอดมินโสดมาก โสดสุบๆมีแต่เนี่ยมากับหวานใจกันทั้งนั้นเลยเนี่ย
แล้วน้องเขาก็ไปเป็นคู่นะ
ถ้าน้องต้องไปเป็นคู่
ใช่ต้องไปเป็นคู่ถึงจะได้
หนึ่งบัตรเข้าได้สองบัตรถ้าไปเดี่ยวอ่ะจ่ายเต็มถ้าไปคู่อ่ะ
ไปที่ไหนเนี่ย
ละ
นองไง ธันวาแล้วเนี่ยคุยถึงธันวา
ละนองหมายถึงเขาซื้อบัตรเป็นคู่เหรอคะ
ใช่
ซื้อหนึ่งใบไปได้สองคน
ไปเป็นคู่เพื่อนหรือคู่แฟนอ่ะ ได้แต่ถ้าไปคนเดียวก็คือจ่ายราคาเต็มอ่ะ
อ๋อก็คือหนึ่งบัตรสามารถเข้าได้สองคนนั่นแหละถูกไหม แต่ก็ต้องเป็นแฟนเท่านั้นเหรอ
เป็นแฟนหรือเป็นเพื่อนก็ได้
มีหนึ่งบาทหนึ่งบาท
ก็หารกันไง จับคู่กันแล้วก็หาร
นั่นแหละถ้าไปเป็นพี่
แล้วถ้าโสด
ต้องไปเป็นคู่
คนโสดก็ไปกับเพื่อน
ครอบครัวด้วยโสดก็รวยไปดิ
ได้แต่อุ้ย
จะบอกแอบ
เสียงดังเฮ้ยเราขยับอีกนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวจะแบบว่า มันจะติดไข้หนูนะ
ไม่ทันแล้ว ข้างหลัง อยากเซ็นตรงไหนก็เซ็นแล้วแต่แน็ก
แอบนะแต่ว่า
ตัวใหญ่ๆเลย
เฮ้ยอย่าให้ใครรู้นะ
ไม่มีใครรู้
ไม่แต่ว่าถ้าใครใส่มาหาก็จะเซ็นให้ทุกคน
ไอ้อันนี้ซื้อมาเก็บทำไงอ่ะตัวใส่ก็อีกคน
เซ็นตัวนี้ตัวนั้นใส่
เป็นมาเก็บ
ยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ
อุ้ย อันนี้ทำไมตัวเล็กจังอ่ะ เบอร์ S ปะเนี่ย
M M ตัวเล็กมาก
ตัวเล็กมากอย่างกับเด็กใส่
มันไม่ตรงมันไม่ตรงไซส์อ่ะ
สวยไหมคะ เฮ้ย ตัวเล็กๆ
อยากได้ติ๊กเกอร์ตัวนี้
พี่เคต้องมีสักตัวแล้วล่ะจะได้รู้ว่าเป็นสาววาย
เหลือแต่ลายนี้
ไม่รู้เลย
เหลือแต่ลายนี้
นี่ของใครอ่ะอยู่ใน
ใส่มาเดี๋ยวจะเซ็นให้ทุกคนเลยมาหา
ตัวม่วงเหลือเหรอ อยากได้สีนี้
เฮ้ย
อันนี้คือลายนี้ทั้งหมดเลยเหรอ อันนี้ของพี่ไผ่
ใช่ใช่ใช่ ได้ได้ได้
มานั่งด้วยกันเร็ว ของใคร
พี่ถูต้องซื้อหนึ่งเซ็นซื้อใส่ตัวหนึ่งแล้วก็เซ็นตัวหนึ่ง
ใช่ซื้อเก็บไว้ต้องซื้อซื้อเก็บมา
ไม่สีนี้
ไม่มีสีม่วง
พี่เคขายอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง สีม่วงพี่ก็ไม่มี
เล่นมาคุย
ใช่ไหมใช่ใช่แน็กไหม
แน็กข้างหลัง
อะไรอ่ะหนูเหรอ
เล็กนะจริงๆมันมีสีทองนะ เออแต่ไม่รู้ว่าเอาคืนจะเซ็นสวยหรือเปล่า
เฮ้ยดูบัตรประชาชนสิ
เอามาเอามาเปลี่ยนหน่อย
ใช่วันนี้มีมีพี่ใครเห็นพี่พาด้ามีใครอีก มีแองจี้อ๋อมี นั่นไงเวง
ไหน อ๋อ
มองอยู่ตั้งนานว่าใคร วันนี้สวิง
แม่คนในนั้นบอกว่าเชือกรองเท้าหลุด
ไม่หลุดไม่หลุดมันยาวเฉยๆ อุ้ยแต่หนูเซ็น พอแล้วทุกคนพอแล้วเดี๋ยว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเก็บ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 
นี่ด้วยนี่ด้วย
เข้าใจค่ะ
เร็วเร็วเร็ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันแห้ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ยันอะไรอ่ะ รวยวะเนี่ย
รวย
สาธุงั้นขอได้ไหม
แห้งแล้วเราก็ไม่กล้าเก็บ
อุ้ยนี่มัน ไอโฟน สิบห้าไทเทเนียมนี่ว่าเอาไม่ใช่เหรอ
เซ็นตรงไหนก็เป็น
ใกล้ไปละอ๋อ ใกล้ไปละขอโทษนะ นี่อ่ะพึ่งพากัน
นี่ลายเดียวเหรอ
อ๋ออันนี้คือเคสเหรอทำไมเขามีเคสกันอ่ะ
อันนี้คือไม่ใช้แล้วนะ เก็บไว้แล้วนะ
เก็บไว้เลย
อันนั้น
เก็บไว้เลย
วัดวัดอะไรนะเทวราชกุญชร
เห็นแต่เขาบอกว่าพับให้เป็น เป็นสามเหลี่ยมหรอใส่กระเป๋าตังค์อ่ะใช่ไหม
นี่อยู่ในกระเป๋าตังค์
โอ้ย
บ้านหลังก็ตั้งอยู่ข้างล่างนี่เลย
ได้โชคลาภจริงนะไปถึงแล้วถูกหวยเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงเพิ่มอีกอันนึง
นี่ไม่ต้องไปถึงวัดนี่
เอาข้างใน ก็ถูกกันแน็กนี่แหละ
งวดที่แล้วถูกปะ
เอาผ้าเจ็ดสีมามัดเลย
ก็ถูกกันแน็กนี่แหละ สามงวดเลยอะ
ถูกหวยพันสี่ไปซื้อบัตรเข้างานอำนาจแปดร้อยอ่ะ ขาดทุน
หนูซื้อหวยไม่ถูกค่าจ่ายอ่ะ
จบแล้ว
ถูกถูกนิดเดียวเองอ่ะซื้อไปตั้งเยอะเนี่ยสวัสดีครับ มาหรือยังน้องเกดเรามาหรือยัง
ดีเลยดิ หรอ
ที่เพิ่งมานับอะที่มันเป็น
ขายอะไร
แล้วอันนี้บ้านหลักอันนี้บ้านลุงหลัก
ชุดสีเหลืองสี
อืม
สีอะไรนะ
พี่นุชา
เนี่ยอันเนี้ย
ใหญ่มาก
เก็บเก็บ
ได้เอาไปดิ
ชอบด้วย ใหญ่มาก ถึงประมาณครึ่งค่ะ
แน็ก โอ้
สวยเลยให้หนูใช่ไหม พี่ติ๊กรอไปรับน้องเดี๋ยวมาตรงนี้ค่ะ
พี่เขาให้ พี่เขาให้เซ็น
น้องเหมือน เขาให้ลงเครื่องเลทนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมีหูข้างเดียว
แล้วรถพี่นุชาขับมาได้หรอมายังไง
ฟังได้ทีละข้าง
ขับรถมาแล้วก็ให้พี่หมวดไปวนจอดรถ
อ๋อ
เกือบไม่ทัน
พี่หมวยก็มาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเอาน้องออกมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เซ็นไม่ได้
เพราะว่าพี่บอกว่ารอพี่ก่อนอย่าเพิ่งออกมา
อ๋อ
นี่ไงน้องออก
ไม่ให้ให้เอาเอา
มาตรงนี้มาตรงนี้
แต่มันเหลือลายเดียวอ่ะลายอื่นหมดแล้ว
ลุง ลุงหลังนี้
เฮ้ย
มัน
ไม่ขอด้วยดิ
เหมือนนั่งทำอะไรกันไม่รู้เนี่ย
แน็ก
อะไรอ่ะ
การสนับ
รูปนี้นานมากเลยอ่ะ
แน็กมีคนมีคนแอบถ่ายอ่ะ แน็ก
ใครอ่ะ ใครแอบถ่าย ใครทำ หุ่นยังไงถึงจะใส่กางเกงแบบวานิซ่าได้
ต้องหันไปดูทันที
ดูอะไร
ใส่ไม่ได้อะเคยซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้อ่ะ
วิระวัง
มันไม่นี่หรอกมันแห้งแล้ว
หัวจอ หัวจอจอ
ไม่ดูอันนี้ ถ่ายไงไม่ให้เห็นปีโป้อะ
เฮ้ยลืม
นี่ไงกล้องหลัก ลุงอันนี้บ้านลุงลังอันนี้บ้านหลัก
ลุงลางบ้านหลักแล้วมะพร้าวไปไหนไม่มาเหรอ ไม่มีใคร
ไม่มี
ไม่เห็นนะ
มาเลย อ่ะ ทำไมไม่มาหากันโน
หาย
ติดงาน
แม่พอใจหน่อย
เอาไปเลย
โอเคโอเคพอใจแล้ว
ชีวิต
ยังไม่หมด
พอก่อนพอก่อน
ยังยังไม่หมด
พอก่อนพี่ชายจ้องอยู่ เดี๋ยวจะโดนหุ่น ไม่ได้นะ ไม่คุ้นเลย มาครั้งแรก ไม่
แอบข้างเสาด้วย
มามามากี่ครั้งแล้วครับเจอกันบ่อยไหม
พี่ผมบอกว่าให้แน็กเซ็นแบงค์ยี่สิบให้หน่อยอยากได้ลายเซ็น ไม่มีแบงค์ยี่สิบ
จำนี้ได้
แบงค์ยี่สิบ
เราจะใส่แมสตลอด เอ้า
พี่ผมบอก
แบงค์ร้อยได้ไหมคะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นไป
ทำอะไรอ่ะ
จำได้ไหม
มายางอ่ะ
พี่ผมบอกว่าให้แน็กเซ็น
เอาแบงค์ไปทำ
จำท่า
แบงค์ยี่สิบให้หน่อย เซ็นล่าสุดเซ็นแบงค์ยี่สิบแล้ว
ไม่มีอ่ะ
เอ๊ะจำชื่อ
อ่ะแกบอกคิดถึง
แน็กแน็ก
ชื่อกาย
เอาไหม
อ๋อในสกาย
ไม่ไม่มีสกายกับกาย
คนละคนละคนมีสกายกับกาย
เซ็นให้เซ็นให้เซ็น
โอ้ยมันจะรวย
แอดบูมบอกว่าคิดถึงแกไม่ได้มา ปกติไม่เคยพลาด
อุ้ยเราจะไปทำงานแล้วนะเดี๋ยวไม่ได้เจอทุกวันแล้วอ่ะ
ไปทำงานที่ไหน
ปกติไม่ได้ทำงานถึงตามได้
ขอบคุณค่ะเก็บกระเป๋า
ปกติไม่ทำกันนะ
ใครอะ
อ้าวปกติไม่ทำงานแล้ว เอาตังค์ที่ไหนมาเอฟของ
ปกติไม่ได้ทำงานไง
สรุปไม่ได้ลายเซ็น
เอาตังค์ที่ไหนมาเอฟของ
อะไรวะ มันมีเขียนว่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะไปทำงานสองเดือนแล้วก็เอาตังค์ที่ทำมามาเปย์
รวย
เก้าสิบเก้าเหรอหรืออะไร
ไปทำงานสองเดือนเลยอ๋อ
หนึ่งเก้า
ไม่เดี๋ยวก็ไปหาอยู่ดีแหละ
วันนี้เหรอไม่ใช่วันนี้อีกอ่ะ
มีใครไปเวียดนามบ้างไหมเนี่ย
มันให้เลขเหรอ มีมีแอดไปคนหนึ่ง
หรอ มีใครไปเฟิร์นหรอ
ไม่แอดบุ๋ม
แอดบุ๋มไป แอดบุ๋มไป
คนไหน
คนตัวเล็กๆที่ชอบมาด้วยกันกับเพอร์นา
อะไรวะ
จำไม่ได้ อ๋อจำไม่ได้ หลายคนน่ะแล้วก็ใส่แมสมาหากันบ่อยบ่อย
ต้องทำส่ง
อ่ะ แบงค์อีกแล้วเหรอโอเค
มีให้แล้ว
เอาแบงค์อะไร
เจอมั้ง
อืม
น้องมายัง
ถ้าบอกว่าแบงค์พันนี่ฮาเลยนะ
ไม่มีเด้อแบงค์พันน่ะ
ไม่มีอ่ะ
โอ้ถ้าแบงค์พันก็คือไม่ให้คืนแล้วอ่ะ ไม่เซ็นด้วยเอาไปใช้เอง
ถ้าจะเซ็นกันขนาดนี้หาของเซ็นใช่ไหม
มีอะไรเหลือแล้วเออ
พี่เลยได้ปะ
มีแต่ตังค์แล้ว กรอบตังค์เหรอ มีแล้วมีรูปพี่ฟ้า
อันนี้ของ
ลายเซ็นหนุ่มมาสวยอุ้ยพี่ฟ้าตกใจเพลง
เพลงอะไรที่ที่ร้องอ่ะ
เพลงเวียดนามอ่ะ เพลงที่ร้องที่เวียดนามอ่ะตกใจแบบ
อืม
ตอนแรกหนูก็คิดว่ามันไม่ยากไงพอพี่ฟ้าตกใจปุ๊บทำให้เพลงมันยากขึ้นเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
เออใช่
โดนยึดไปแล้วเงินอ่ะใครฝากอ่ะ
โอนด้วยนะโอนคืนด้วยนะ
ขับรถเก่งมากนะ ใช่ โอ้โหมานิสนา
แน็กแน็กมีมีคนเขินอะ
หืม
มีคนเขินพี่เสื้อดำที่ถือขนมอะเขาเขินแน็กมากเลย
ใคร
แกตามแน็กมาประมาณ สองปีสามปีแล้วมั้งแต่แก
ใครอ่ะ
แต่เขาเขินนู่นนู่นเสื้อ
แต่
ใครอ่ะ
ที่ถือขนมอะ
แต่เวลาแกเข้าใกล้อ่ะแกจะเขินแล้วแกก็บอกว่าไม่กล้ามาคุยด้วยแต่
เขินเนาะ
ชื่ออะไร
แต่แกไปงาน
เรียกเขาว่า
พี่นิก
พี่พี่นิกพี่นิกตะโกนเรียกเขาหน่อยพี่นิกพี่นิก
อ๋ออะไรนะ
นี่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 
เจ้าของ
พี่นิก
เจ้าของรถ
เจ้าเจ้าของรถเจ้าของ
เจ้าของกระบะ
เจ้าของกระบะ
รถที่
ซิ่งที่เสีย
ซิ่งที่พังอ่ะ
พังอ่ะ แกตามแน็กหลายงานแล้วแต่
ไม่ขับรถใครแล้วใครขับ
เขานั่นแหละ
แก
เอาขับพังเองโอเคไม่เป็นไร
พี่นี่ขับคนเดียวเลย
ก็ไปอยู่ขอนแก่นตั้งแต่ตีหนึ่งยันเจ็ดโมงเช้าอ่ะ
รถเขาเอง
จะขับรถเร็วมากนะปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เอ้ยนอนอขับเร็วกว่า
ใช่นอนอเป็นคนขับรถเร็ว
เราเราอะร้อยยี่ร้อยสามนอนอน่าจะทะลุร้อยห้า
อ่ะ ไปสิไปทุกคนเตรียมตัว
ไปไหนอะ
ใกล้แล้ว ใกล้เละใกล้เละ
And I knew she was going to win since the moment she walked onto
อะไร อันนี้กล้องใครเนี่ย ของใคร
กล้องแอป Official อ่ะนน
มาแล้วเหรอ อ่ามีคน